ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือครับวันนี้เนี่ยนิกพามากับอีกหนึ่งร้านครับที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะตอนนี้เขาเปิดหน้าร้านถึงสี่สาขาด้วยกันกับร้านที่มีชื่อว่าตั้งใจย่างนั่นเองนะครับผมวันนี้ที่พามาคือสาขาแรกของเขาครับเมื่อก่อนเนี่ยทางครอบครัวของเจ้าของร้านเนี่ยเขาชอบทำอาหารมากๆเลยครับเวลาที่เพื่อนมาบ้านเขาก็จะจุดเตาถ่านครับย่างอาหารเสิร์ฟให้ทุกคนได้ทานกันฮะและเวลาทุกคนได้ทานกันก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอืมหอมทางร้านจึงได้แรงบันดาลใจครับมาเปิดร้านนี้นี่เองนะฮะและเมนูอร่อยยกนิ้วในวันนี้ครับกับชาตรามือนั่นก็คือเมนูบะหมี่แห้งหมูแดงนั่นเองครับผมเป็นเมนูขึ้นชื่อของทางร้านเลยนะได้มิชลินสองปีซ้อนเลยจ้า ตัวเส้นเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็มีการผ่านเรียกว่าคลุกน้ำมันมานิดหน่อยนะเรื่องหมูของเขาเนี่ยคืออร่อยมากๆกลิ่นอายสโมกเอยหรือว่าจะเป็นการย่างมาก็ดีด้านในที่มันจะมีความนุ่มด้านนอกที่จะมีกลิ่นถ่านนิดๆเรียกได้ว่าหาที่ไหนไม่ได้นะไม่เชื่อมาลองกินดูนะจ๊ะต่อไปเลยครับผมนั่นก็คือข้าวหมูแดงย่างถ่านแบบพิเศษและไข่ดาวนั่นเองครับผม น้ำราดเขาอร่อยมากเลยนะมีความกลมกล่อมมีเรื่องราวของเครื่องเทศต่างๆนานาที่ใส่อยู่ในนี้แล้วมันไม่ได้หวานจนเกินไปอร่อยจริงดีเยี่ยมเลยและต่อมาครับที่นี่ครับเขาก็ยังมีเมนูน้ำซุปนะกับเมนูเกี๊ยวกุ้งน้ำนั่นเองนี่ เป็นเกี๊ยวที่ค่อนข้างพรีเมียมเลยนะตัวเนื้อกุ้งที่เขาบอกว่าแน่นๆเนี่ยมันเต็มคำจริงๆแล้วก็ตัวน้ำซุปเนี่ยทำได้แบบเชงเชงสไตล์จีนอันนี้แหละคือเกี๊ยวกุ้งน้ำที่ดีนะฮะฝากไว้เลยฮะและปิดท้ายด้วยนี่ครับตั้งใจย่างแพนเตอร์นั่นเองฮะมีหมูแดงนะครับลิ้นหมูนะฮะแล้วก็ซี่โครงหมูนั่นเองนะครับผม ฝากไว้เลยนะทุกท่านกับร้านตั้งใจย่างนะตั้งอยู่ใกล้ๆกับซอยถนนจันทร์ห้าสิบเก้านะสามารถไปจอดรถที่นั่นได้นะครับแล้วก็เดินจากตรงนั้นน่ะมาประมาณสองร้อยเมตรมาตรงแยกที่ใกล้กับถนนเจริญกรุงนะร้านเขาจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเองนะครับอิ่มอร่อยขนาดนี้ครับวันนี้ขอปิดท้ายมื้ออร่อยด้วยชาเขียวมัทฉะตราชาตรามือครับวันนี้เลือกเป็นมัทฉะนมนี่เลย ได้รสชาติที่มีกลิ่นหอมนะครับกลมกล่อมชาเขียวมัทฉะมีทั้งชนิดขวด สี่สิบ กรัม และชนิดถุง หนึ่งร้อย กรัมครับผลิตจากชาเขียวมัทฉะครับทำให้ได้รสชาติจากชาเขียวที่กลมกล่อมครับสามารถดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นและทำเมนูของหวานก็ได้เช่นเดียวกันครับหาซื้อได้ที่หน้าร้านชาตรามือกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ สาขาทั่วประเทศไทยนะฮะ Shopee Lazada search ว่าชาตรามือครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดแอดชาตรามือครับและอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรนะครับมีแบบทั้งสูตร original และสูตรขิงผง หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อดื่มได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทยแผนกชากาแฟครับ Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official ครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม พูดคุยกันได้ที่ ไลน์ แอดครับ at Herbal House และอีกหนึ่งช่องทางใหม่ TikTok search ว่า Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงจะพาไปอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือที่ไหนกันต่อ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ